จะดีกว่าไหมถ้าท่องเที่ยวต่างแดนแบบไร้กังวล เลือกประกันเดินทาง MSIG Travel Easy คุ้มครองคุณ เบี้ยหลักร้อย แต่ความคุ้มครองหลักล้าน หากเกิดเจ็บป่วยกระทันหันระหว่างอยู่ต่างประเทศ เราพร้อมให้คำปรึกษาทางการแพทย์หรืออาการเจ็บป่วยกับ MSIG Assist และค่าโทรกลับไทยเราจ่ายคืนตามจริง แต่ไม่เกิน 500 บาท หากไม่ต้องนอนโรงพยาบาลในต่างประเทศ รับค่าชดเชยการเดินทาง 1,000 บาทต่อทริป หรือจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลในต่างประเทศก็ไม่ต้องสำรองจ่าย MSIG ดูแลให้ และถ้าต้องนอนตามลำพัง โดยไม่มีญาติอยู่ด้วยเกิน 5 วัน MSIG เราจัดตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่งให้ญาติมาเยี่ยมถึงที่ ถึงอะไรอะไรจะไม่เป็นใจ แต่ MSIG Travel Easy พร้อมดูแลคุณ เรารับประกันความสุขทุกการเดินทาง MSIG เราเห็นคุณค่าในทุกสิ่งสำคัญที่มีต่อคุณ